สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพินิธาพันธรักษ์
ฉันนางสาวเอลิน วักเกษตร
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดทรงธรรม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอชุดอุปกรณ์บำบัดน้ำเสียในครัวโดยแสง UV อัตโนมัติค่ะ น้ำเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตทุกชีวิตนะคะ ใช้ในการอุปโภคบริโภค ซึ่งในครัวเรือนนะคะ เราจะใช้ในการประกอบอาหารและทำความสะอาด เมื่อน้ำนะคะได้นำมาใช้ก็จะมีสิ่งเจือปนได้แก่ สารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ ไขมัน ของแข็ง ความขุ่น กรดด่าง และสารเคมีที่ได้จากการล้างผักผลไม้นะคะ เมื่อเราปล่อยลงไปในน้ำสาธารณะ ก็จะเป็นสาเหตุทำให้น้ำเน่าเสียได้ ขุยมะพร้าวก็สามารถที่จะใช้ในการกรองน้ำ ดูดซับไขมัน และดูดซับโลหะหนักได้ค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เรานำมาใช้นะคะ ก็คือหลอดไฟ UV เรานำมาใช้ในการฆ่าเชื้อโรคในน้ำ ดังนั้นนะคะ คณะผู้จัดทำจึงได้นำการศึกษาค้นคว้านี้นะคะ มาเป็นแนวคิดในการออกแบบสร้างชุดอุปกรณ์บำบัดน้ำเสียในครัว โดยแสง UV อัตโนมัติค่ะ คำถามงานวิจัยนะคะ ชุดอุปกรณ์บำบัดน้ำเสียในครัว โดยแสง UV อัตโนมัติ ที่ประกอบไปด้วยหินกรวด ถ่าน ทรายละเอียด และแสง UV สามารถบำบัดน้ำเสียทำให้น้ำสะอาดเพิ่มขึ้นได้จริงหรือไม่ นิยามศัพท์เฉพาะของเรานะคะ ก็คือน้ำทั้ง3ประเภทค่ะ 1 คือน้ำล้างภาชนะใส่อาหาร ซึ่งจะมีไขมัน 2 นะคะ คือน้ำล้างอาหารบูดเน่าค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแบคทีเรีย ยีสต์ และรา 3 น้ำล้างผักผลไม้นะคะ ก็จะมีสารเคมีประกอบอยู่ น้ำ3ประเภทนี้นะคะ เราได้ใช้ในการทดลองกับชุดอุปกรณ์บำบัดน้ำเสียในครัวโดยแสง UV อัตโนมัติค่ะ
ซึ่งมีวัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. กล่องขนาดใหญ่ 2. ที่บรรจุ ตัวกรองวัสดุกรองที่ทำจากแผ่นอะคริลิก ต่อมานะคะก็คือวัสดุกรองมีดังต่อไปนี้ 1. ขุยมะพร้าวมีหน้าที่ในการดักจับไขมันดูดซับโลหะ 2. ถ่านมีหน้าที่ในการดูดกลิ่น 3. หินกรวดมีหน้าที่ในการแขวนลอยสารแขวนลอยในน้ำ 4. ทรายมีหน้าที่ในการกรองน้ำให้ใสค่ะ ต่อมาคือหลอด UV ขนาด 11 วัตต์ที่ใช้ในตู้ปลานะคะ และต่อมาก็คือแผงวงจรเปิดปิดไฟอัตโนมัติหรือขีดไฟ และก็เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะคะ ต่อมาก็คือชุดทดสอบโคลิฟอร์มในน้ำและน้ำแข็ง และก็เครื่องวัดค่า pH และอันสุดท้ายก็คือเครื่องวัดค่าปริมาณโลหะหนักในน้ำค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการทดลองหาประสิทธิภาพนะคะ 1. นำน้ำตัวอย่างทั้ง 4 ชนิดมาทำการทดสอบทางกายภาพ หาสีความขุ่น ไขมัน กลิ่นนะคะ และทางเคมีก็คือ แบคทีเรียโคลิฟอร์ม ค่า pH แล้วก็ปริมาณโลหะหนักในน้ำ แล้วก็จดบันทึกลงในตารางค่ะ หลังจากนั้นนำน้ำตัวอย่างมาผ่านอุปกรณ์ และทดสอบหาสี ความขุ่น กลิ่น ไขมัน และทางเคมีนะคะ ก็คือ แบคทีเรียโคลิฟอร์ม ค่า pH แล้วก็ปริมาณโลหะหนักในน้ำค่ะ 2 ก็คือหาระยะเวลาที่แสง UV ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ซึ่งเราใช้ระยะเวลาเป็นช่วงๆ 10 นาที 20 นาที 30 นาที 40 นาที 50 นาที และก็ 0 นาทีค่ะ
ผลการวิจัยนะคะ พบว่าเมื่อน้ำเสียผ่านชุดอุปกรณ์บำบัดน้ำเสีย โดยแสง UV อัตโนมัติ 1. น้ำใสเพิ่มขึ้น ความขุ่น สี และปริมาณไขมันลดลง 2. ค่าความเป็นกรดด่างลดลง โดยมีค่าเฉลี่ยผลต่างอยู่ที่ 0.51 3. ค่าปริมาณโลหะหนักลดลง โดยมีค่าเฉลี่ยผลต่างอยู่ที่ 1.7525 ppm 4. ปริมาณเชื้อโรคลดลงภายใน 40 นาที เมื่อฉายแสง UV วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ